ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วย วันนี้อยู่กับแอปที่มีชื่อว่า
Daycare
Daycare
เอ้ยตรงนี้มี pet shop ด้วย
ไปเริ่มก่อนเถอะ
เอ้ยขอดูก่อน
ตรง warning ข้างล่างเขาบอกว่าเกมนี้มีฉากน่ากลัวด้วย นี่ไปบัตเอไปบัตเอ
อะ
ฮัลโหล3 คนเองเหรอ ไม่4แล้วสิ
สาม
5แล้วเนี่ย
โอ้โหเขานั่งทับกันเฮีย
โอ้ยเริ่มมากันเยอะแล้ว
7 8 9 10
มันจะออกแล้วนะรีบมา Welcome to daycare เนี่ยแบบนี้แหละ เหมือนให้
เราเป็นเด็กแฮะ
ผู้ใหญ่ฝากเด็กเอาไว้อะเราก็ต้องเป็นเด็กสิ
ไหนผู้ใหญ่
เนี่ยเห็นยัง อันนี้คือน่าจะเป็นผู้ดูแล เฮ้ย สวัสดีทุกคน ในที่สุดพวกนายก็มาถึงแล้วนะ ฉันชื่อซาร่า แล้วฉัน รู้สึกดีมากเลยอะ อะไร โอเค
เออเข้า
ไปดูข้างในกันดีกว่า ข้างนอกนี่มันเย็นนะ เข้าไป เข้าไป เออ นี่พูดแล้วให้เข้าไปได้แล้ว
ปกติเราอยากอยู่ที่เย็นๆไม่ใช่เหรอประเทศไทยแดดร้อน
จริงๆ โอ้ยินดีต้อนรับข้างใน
อุ้ยคอย alert
ใช่ใช่
ขึ้นชั้นสองก่อนเลย
อ๋อเขาบอกให้ไปสำรวจ ใช่ใช่ไปสำรวจ ไปสำรวจ
ชั้นสองก่อนเลย
ไปสำรวจสิครับรออะไรล่ะ ซึ่งดูจากสภาพแล้วคนอื่นเขาเล่นเป็นกันนะ
ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
อ้าวมันเป็นสีเขียวแล้วเผื่อกดให้มันเป็นสีแดงแล้วปรับคืนไม่ได้ด้วย
เฮ้ย มีห้องนอน โอเค นอนก่อน โอ้ย
โอ้ยยังมีลิฟต์ด้วย
ใช่เหรอ ไหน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 ลิฟต์
ขึ้นลิฟต์แล้วขึ้นลิฟต์แล้ว
รอด้วย ไม่
<coughs> น้องกดชั้นหนึ่ง
ลงไปสิ
เฮ้ย
เฮ้ย โคตรดี
ดีกว่า break in เยอะเลย
ดีกว่าบ้านเราอีก
โอ้ยตรงนี้มีเงิน
ไหนไหนไม่เห็นมีเลยอุ้ย
อุ้ยเงิน
เห็นแล้วเห็นแล้ว เก็บสิ
อ๋ออุ้ยเผลอปล่อยลูกโป่ง
อุ้ย เก็บได้ เก็บได้ กดคลิก นี่ไง
กดที่ลูกโป่งดิ
ไหน ปล่อยไปแล้ว เฮ้ย ตรงนี้กดคลิกได้แฮะ
อุ้ยกดคลิกที่ทีวีได้ด้วย
เปลี่ยนช่องเหรอ
ใช่
ไม่เห็นได้เลย ไปไหน ไปไหน
สนามเด็กเล่น
เฮ้ย ตรงนี้ สนามเด็กเลยเฮ้ย มีนกฟลามิงโก้ โอ้ย ปิดเพลง
โอ้โหมีเพลงด้วย
เฮ้ย คุยกับคนนี้ได้ด้วย
โอ้โหดร้ายเกินเอ้ยเจอเงิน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 
ไหนไหนเฮ้ยเฮ้ยเผลอเก็บดาบ เฮ้ย ได้ดาบได้ดาบ
ไหนดาบ ดาบอยู่ไหน
ดาบอยู่กับโจรสลัด เฮ้ยชวิง
ไหนจนยังไม่ได้เก็บดาบเลย ตักไปได้ไหม
เนี่ยเพื่อนมีดาบแล้ว ใครอยากเล่นฟุตบอลมั่ง yes
เฮ้ยดาบอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ตรงโจรสลัดข้างใน ตรงห้องนั่งเล่น
เก็บดาบด้วย ใช่แล้ว yes
เย้ เล่นเล่นเล่นดิ
คุยกับหมา
โอเค แล้ว อ๋อเขาจะแบ่งทีมเราโอเค
เฮียเกมนี้วาดรูปได้ด้วย
อย่าเพิ่งวาดเอ้ยเป็นเลสสิครับ
red red red
yes
red team full แล้วต้องเล่น blue
เอาเราต้องสู้กันสิเนาะ
นี่
เฮ้ยชิงชิงชิง
คุยคุย
ในคลิปผมได้ยินเสียงคลิกเลยรัว ready พร้อมนับ set go go เลย จับอยาก ไป
ป๊อ
ที่นั่งเตะลาอะไรชิงมันไหน ไปกูไปกูที่พวกเสียงเฮ้ยมากันเดี๋ยวเราไปกู ชิงเลยมาเพื่อน เดี๋ยวเลยเอง เสมอฮะ ดูเหมือนจะเสมอนะ เล่นได้ยอดเยี่ยมเลยทุกคน
โอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆมีคนอู้เต็มเลย
ฉันหิวแล้วอ่ะ
ดูก่อนมีอะไรผีได้ไหม
เฮ้ยมีน้ำมีน้ำมีน้ำเก็บน้ำได้ไหมอ่ะ เฮ้ยเก็บน้ำได้
เดี๋ยวมาแข่งทอยลูกเต๋ากัน
โอเคใครได้เยอะกว่าชนะ
3 2 1
เฮ้ย หุย
6อ้าว มาเรามาสุ่มอันนี้สิ
เฮ้ยเขาบอกให้ไปห้องอาหารไปกินข้าว
ไหนคือห้องไหนน้ำอ่ะอ๋อนี่ไงน้ำ
Let's go
หิว
เอาไก่ทอด
ไก่ทอด
Yes
โอ้ย
อร่อย อุ้ยมีแอนิเมชันกินไก่แล้ววางกลับในจานด้วยโอ้โห
ได้เสียงอะไรตื้อดื้อดึงตื้อดื้อดึง
What is จะมาเสียงอะไรไม่ได้ยินเปิดเสียงหน่อยเปิดเสียงหน่อย มันมาจากทีวี นั่นไงนั่นไงนั่นไงเปิดเสียงดังๆหน่อยได้ไหม โอ้ไปดูกันเลยว่าเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมล่ะItsHard
คุณปล่อยลูกโป่งดีกว่า
กดเปลี่ยนช่องเลยเฮ้ยนั่ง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 ก่อนที่เรา อาจจะเพลก็ได้ เอาแค่นี้แหละพอแล้ว เพิ่มอีกหน่อยก็ได้นิดเดียว Breaking news คุ้นๆนะ
Breaking news
Breaking news เดี๋ยวนี่ที่ไหนเนี่ย เมื่อวานที่ daycare โดน
เมื่อวานเจเค โดนโจมตีโดยสัตว์ประหลาดยักษ์
โอ้โห คนผู้แจ้งความบอกว่า เด็กๆต้องหนีไปยังไงก็ตามสัตว์ประหลาดนั้น โอ้โห ดูหน้าแหละ
บีเวอร์จงระวังตัวไว้ให้ดี
อ๋อมีลูกน้องด้วย
สัตว์ประหลาดมีลูกน้องด้วย
ถ้านายเห็นสัตว์ประหลาด
ให้โทรหาตำรวจ
อย่างด่วนอู้อย่างด่วนเลยล่ะ
อะไรอะ
ให้ปิดประตูและหน้าต่าง
โดดออกแล้ว
ไปเร็วขึ้นข้างบนดิครับรออะไรแล้ว
ตึงตึงตึง ซีกมาแล้ว
Monster
ซีกมา
ฮึบดึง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  วิ่ง
วิ่ง ถ้าเราแอบอยู่ในลิฟต์อะ
ไม่ต้องกังวลไปเด็กๆ
ลิฟต์เสีย ลิฟต์เสีย
เดี๋ยวฉันจะไปเปิดไฟให้นะแล้วทุกอย่างจะปลอดภัย
ลิฟต์เสีย
โอเคแล้วจะไปกดทำไมล่ะลิฟต์มันเสียล่ะ
ลิฟต์มันดีจะตาย
ฮึจ้าเฮ้ยตรงนี้เฮ้ยชิลแล้วล่ะ
เอื้อหล่น
อุ้ยได้ยินเสียงอะไรด้วย โอ้โห
หรือก็ฟิกเกอร์
ได้ยินนั่นไหม ใช่เราก็ได้ยินเหมือนกัน ไปตรงสี่เหลี่ยมก็ได้
เสียงก็ เฮ้
เฮ้ย What is นั่นมันอะไรนะข้างนอกนั่นนะ
ตุงตุงตุง
โอ้โห ไม่ต้องพูดแล้วเพื่อนมันเป็นสัตว์ประหลาดมีเขาเขี้ยวสีแดงเพื่อน
มันคือเหนียนเพื่อน
น่ากลัว น่าดุร้ายมากเพื่อน โอเคมันวับเข้ามาแล้วครับ เฮ้ยมันหายไปแล้วเชื่อไหมว่ามันจะวับเข้ามาน่ะเพื่อนนายเป็น FBI นายก็รู้
ตกใจ
ชิล แล้วก็ปากลัวบันไดก็ได้กระโดดลงพื้นแล้วก็ขึ้น
น้องตกใจ jump scare มันนี่แหละ แต่ไม่เป็นไรเพราะน้องเป็นสาย
นี่มันอยู่ข้างล่างทำไมมันเลื่อนรถนะ
warp ได้นะ น้องจะดูถูกมันมากเกินไป
อ๋อ jump scare รัวๆมัน
มัน warp ได้นะมัน warp หาเฮียได้นะ
jump scare พวกเสียงไม่มันวับมันก็เดินลงอยู่ดีมัน jump scare พวกเสียงดังสุดๆไปเลยอ่ะ
มันเสร็จมินเนี่ยนออกมาแล้ว ถึงมินเนี่ยนมันคงทำอะไรชายผู้นี้ไม่ได้
อุ้ยเลื่อนรถเลื่อนรถ เร็วช่วยด้วย
ไม่มีใครทำอะไรชายผู้นี้ได้เนี่ย
ฉันจะตายแล้ว Help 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 ไปเปิดไฟ ไอ้ป้าคนนั้นอ่ะไปเปิดไฟสักที
เปิดไฟตรงไหนอะ
ไม่ใช่ตอนนั้นเขาบอกว่าจะไปเปิดไฟอ่ะคนนั้นอ่ะ ที่เป็นเจ้าของรับเลี้ยง daycare
ตึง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 
บอกว่าเดี๋ยวไปเปิดไฟให้ Stop เสียงดัง
เฮ้ยถ้าเราขึ้นไปบนเนี้ย
หูจะแตกอยู่แล้ว
เพลงอะไร
เลือดเหลือแค่30โอ้โห
โอเคไม่มีเพลงละ โอ้โหเลือดน้อง80เลือดน้องเยอะสุดเลย
โอ้โหดูบะ แล้วดูคนนั้น
ให้ดูเลือดน้องดิเยอะสุดเลย
ว่าไงเพื่อนเพื่อนเลือดเหลือเท่าไหร่เนี่ย1 หรือ 2เพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนในรูปนี้เข้าได้แฮะ
ถ้า เราใช้ดาบ
เอ้ยเดี๋ยวมันไม่รู้เหรอว่ามีปีศาจมา หรือว่ามันเป็นปีศาจ
เฮีย น้องเป็นผู้ที่มีเลือดเยอะที่สุด
ไม่ต้องมาบ่นเลยอ่ะ ใช่เราไม่ได้โกหกเพื่อนใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม เออใช่แล้ว ไอ้นี่มันต้องเป็นปีศาจใช่ไหมล่ะซาร่า
ชิว เอ้ยอันนี้มีเพลงนี่นะ
เอ้าเรียบร้อย
Noise อะไร
เฮ้ยคนที่เจอ secret อยู่ในรูปภาพ
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วเก็บของได้ด้วยมีของให้ มันคืออะไรกินเพิ่มเลือดไหมี
หม
กินแล้วเพิ่มเลือดไหมเฮ้ยเพิ่ม เฮ้ยเขาบอกให้ไปนอนรีบไปดิ
รีบกินก่อนกินรัวๆเอาหมด
กินเลยๆ ว้า
ไม่เป็นไรยังไงก็คุ้ม
ว
แต่เพื่อเลือดเพื่อนอ่ะควรไปเก็บโดยด่วน
เฮ้ยเดี๋ยว ลุกมาได้ไหมเนี่ยเห็นไหมหน้ากาก
ไม่ใช่
นอนดีกว่า
อุ้ยเงิน
เห็นเก็บมาแล้ว
โอ้
กินน้ำแล้วเลือดเพิ่มไหมเนี่ย
เหลือเวลาอีกตั้งเยอะ
เฮ้ยกินน้ำแล้วเลือดเพิ่ม
เหลือเวลาอีกตั้งเยอะ
น้ำหมดแล้วตอนนี้ของไม่มีในตัวแล้ว
อันนี้ก็กินน้ำ
น้องเหลือแค่10 วินะ
น้องนอนอยู่
เพื่อนเหลือแค่ no one can help โอ้
ไม่มีใครช่วยได้
โอ้ my god เพื่อนเหลือแค่3 วิเอ้ยเหลือ1 วิ
อะนอน
เก็บไม่ได้สักอย่าง
แต่
เฮ้ยทุกคนผู้หญิงบุกห้อง
อ๋อเช้าแล้วไงเอ้ย
เฮ้ยมีแอปเปิล
เอ้ยมี
มีแอปเปิล
แม่
มีอะไร
อุ้ยมีไอ้นี่
อะไรล่ะ
เปิดลิ้นชักข้างล่าง อันนี้ ไม่ใช่อันนี้ที่ปิดอยู่เนี่ย
อ๋อนั่นมันข้างบน โอ้ยเพียเฮ้ยเดี๋ยวไปไหนเขาไปไหนกันแล้วอ่ะ เพื่อนไปไหนกันกินนมก่อน
เนี่ยเด็กเคยลิฟต์ใช้ลิฟต์เลย พอดีบ้านรวย
โอ้ยไม่อยากกินแพนเค้กมั่งเผื่อหิวเลือด
อุ้ย
เอ้ยมีคนเจอ secret room บ่อยจัง
ไหนอะไหนอะไหน secret room อยู่ไหนอะ
ไม่รู้ ไปกินแพนเค้กก่อน
เข้าตัว มันเข้าตัวแล้วมันแค่เข้าตัว
ไหน เอาคือยังไม่ได้กิน โอ้ยเลือดเบิกมา3เลยแฮะ
ตอนนี้น้องจะเก็บแพนเค้กเอาไว้เพราะน้องเลือดเต็ม
โอเค
อุ้ยตรงนี้
ตรงไหนตรงไหน
ต้องหาแพนเค้กตรงนั้นเก็บเงินสะสมเงิน
สนุกเขาบอกว่าเล่นไปเล่นไปได้เย้ไม่เวลาเล่นแล้ว
เย้เย้
เลยจัง
เฮ้ยอันนี้สุ่ม
แล้วก็คงไม่
สุ่มนี่สุ่มเดินตรงนั้นต้องเล่นเด็ก
ไม่ได้หรอกครับ
อยู่ข้างนอก
อยู่ยังไงเขายังไม่ออก
ออกได้เร็ว
ใช่เหรอ
ที่ยังไม่รู้
ใช่
ต้องมีอะไรตรงสายเนี่ย
โอ้โห
น้องโคตรเก่งอะ
ทำไม
ไปดูไปดู
ไม่เป็นไร
ไปดูไปดูเฮ้ย
เอาไปดูความขึ้นไป ไม่ขอไปกินแล้ว
เฮ้ยยังไม่เจอ ไม่มี secret ใช่ไหม
อุ้ยตรงนี้โอ้มี ไม่ จะทำเพื่ออะไร
หา secret
ไปดีกว่าไม่อยากอยากอยาก
มีเงิน อยากมีเงินก็มีเงิน
ต้องมีเงินกองใหญ่เลย โอ้มาแล้ว ยังไม่ได้ทำอะไรเลยทุกคนเราต้องคุยกันเรื่อง monster เมื่อคืนแล้วล่ะ
ขอขึ้นลิฟต์หน่อย ขึ้นไปชั้นสอง ชั้นสองชั้นสอง
มันหายไปไหนเนอะ
ขึ้นไปชั้นสอง
ขึ้นมาขึ้นมาเพื่อนขึ้นมา
ชั้นสอง
ลิฟต์ใช้งานไม่ได้แฮะ เราจะตายอยู่ที่นี่ไม่ได้นะ
ชั้นสอง
โอ้ my god monster มันกลับมาแล้ว
ไม่เป็นไรเราอยู่ในลิฟต์ในลิฟต์อ๋อ
ทำไม
เขาใส่ barrier ห้ามเข้าลิฟต์แต่เราซนเข้าลิฟต์ก่อนที่ monster จะมา เพราะฉะนั้น monster ก็ทำอะไรเราไม่ได้ แต่ถ้า monster warp เข้ามาเราจะออกจากลิฟต์ไม่ได้
อ้าว
เนี่ยเขาบล็อกไม่ให้ออกจากลิฟต์แล้ว monster มันจะเดินเข้ามาไม่ได้
แต่ว่าถ้ามัน warp มา
เราก็ตาย
โอ้ my god มันมีจริงอย่างนั้นเหรอเออซาร่า เพิ่งรู้อ่ะ ฉันได้ยินเสียงก้าวเท้าโอเค ได้ยินเสียงฝีเท้าไม่ใช่เสียงก้าวเท้านั่นมัน
เนี่ย
monster นี่นะ ว้าวไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเราต้องหาที่แอบสินะอ้าว แล้วจะมีใครรอดไหมเนี่ย วิ่งไปที่ลิฟต์
เราฉลาด
เราฉลาดเกินนะเราอยู่ในลิฟต์อยู่แล้ว
เหมือนเราเคยเล่นอะ
ไม่มีใครอยู่นอกลิฟต์เลย ไม่เราแค่ตามเพื่อนขึ้นลิฟต์มา
ไม่น้องเป็นคนขึ้นคนแรก
ใช่เหรอ
เพื่อนเดินมาแล้วบอกขึ้นลิฟต์ดีกว่า
โอ้โห
แล้วเพื่อนก็วิ่งตามเข้ามา นี่มีดาบไม่กลัว
warp ขึ้นมาสิ เฮ้ยมันกำลังจะทำอะไรน่ะโอ้โห มันก้อน
ผลเควก
ใช่เลยฝนสั่นสะเทือน แกเป็นหนวดขาวอย่างนั้นเหรอ
ตูมสั่นสะเทือนสองอันรวมกัน
ก็เป็นพายุทอร์นาโด
นี่เรามีดาบแล้วไม่กลัวโดดดึงๆอยู่
เฮ้เย่ โอ้รีบเข้าดีกว่าเดี๋ยวมันเดินมาว่าแต่เราต้องรอไปถึงตอนไหนเนี่ย
อุ้ยหลบเลเซอร์เหรอ
อุ้ยมันทำลิฟต์พัง
อุ้ยลิฟต์ก็ปิดสิอุ้ยมืดมาก
ว้า ว ลิฟต์หล่นแน่เลย เปิดเสียงหน่อยเฟ่
โอ้โห
เบาหน่อยก็ดีนะ
โหวิ่งเลย
ไม่มีใครได้ยินเลยตอนนี้
อุ้ยแสงอะไรแดงๆ
ไม่รู้รู้แค่มันเดินออกได้แล้ว
ทุกคนโอเคไหม
ทุกคนปลอดภัยไหมไม่รู้ตอนนี้ทุกคนเดินออกมาแล้ว
เสียงอะไร
นี่มันที่ไหนน่ะ
มีไฟด้วย ทำไม daycare มีที่แบบนี้น่ะ
ที่นี่มันน่ากลัวมากนี่เราจะออกไปยังไงเนี่ย
เนี่ยมีเสียงของคนโดนเฉือนด้วย
ไม่รู้นำก่อนแล้ว
ให้เสียงอะไร
เสียงฟันดาบ
ไม่เสียงฟันดาบให้โดนคน ที่ลองฟันดาบ
ฮะตรงนี้มันตันนี่
ที่ได้ฟังนะ เฉือน
ยา
เฮียเฉือนเฮีย โอเค
อะไรอะได้ยินซาร่า
เอาสาระหาย
ซาร่าเอาซาร่าโดนกินไปแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่ เฮ้ยเขาบอกให้มาถึงที่จุดจบ ที่นี่เอ้านี่ไงจุดจบอยู่นี่เหมือนอะไรหล่นเลย
อุ๊ย
โอเค
โอเค รู้แล้วอะไรหล่น
โอ้ no ไม่นะ
วิ่งเฮียวิ่ง ซีกตึงตึง
ไม่รู้สัญชาตญาณบอกให้เตรียมวิ่ง เราตกลงมา ในไมชาร์ปในเหมืองอย่างนั้นเหรอ
ในไมค์ครับ
ไมชาร์ปไมชาร์ป
รู้แล้วเลย
เราต้องออกจากที่นี่ให้ได้
ไม่งั้นเราก็จะไม่เกิดอะไรขึ้น
เนี่ยเราก็ตาย
แต่เราต้องแต่น้องเป็นหัวหน้าตึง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 
ไม่นำแล้วนำอยู่วะวะเอาเฮ้ย เจอที่ขุดเจอที่ขุดเก็บเก็บเก็บขุดไม่ได้โอ้
เอ้า
ใครเล่นในคอมบ้างอะเออเราเล่นในโทรศัพท์เพื่อนโทษที
สาววน
เอ้าแล้วทำไมทีนี้มันเก็บได้เนี่ยโอ้โห
ก็มันจะเก็บได้ในเวลาที่เขาเรียก
โอ้ทุบทุบ
ไม่ช่วยน้องไม่ช่วยอะไรเลย โอ้แล้วทุบโดนกันเองเนี่ย
เออพังแล้ว
ตึง ที่จริงดึง
นี่นั่ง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 ก่อนได้นั่งก่อนได้ก่อน
อุ้ย โดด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 
เฮ้ยเขาบอกว่ารถไฟอาจจะทำให้เราออกไปได้แน่ใจเด้อเพื่อน
โอ้โหคนเยอะขนาดนี้
เร็วๆรีบไปเออมันมีบาเรีย
ใครใช้ผลบาเลียอุ้ยน้องได้คนแรก
โอ้โห ฮะ เออใช่เร็วสุดเลย
ตึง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 
ไม่นะอยู่ดีๆก็โดนแซงหมดเลย
อุ้ยจะอยู่ที่3
เฮ้ยเท่เหมือนกันนะเนี่ยตรงนี้
โอ้โหเท่มาก
โอ้โห โอ้โห
อุ้ยมันจะแซงน้อง มันจะแซงน้องอ๋อตันแล้วตันแล้ว
กระโดด
ตึงตึงตึงตรงนี้มีบาเรียแน่เลย
ไม่รู้ว่าวิ่งก่อน
อ้าวตรงนี้มีบาเรียจริงด้วย
ทุกคนจะใกล้ออกได้แล้วเดินตามทางนี่ขึ้นไป เราจะเจอจุดจบก็ได้
ตึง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  ตึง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 
เราไปหาจุดจบกันอูฟ
ถึงแล้วอุ๊
บากัว
นา
โอ้โอ
ออน โอ้
มากเลยควิกเลยเลย
โคเล่โคเล่ กลัวร้อน
อูฟอีกแค่30 วิเองเหรอ
ให้เวลาน้อยเกิน ปลากลัวก็ยากเกิน
นี่มันการเร่ง ทำไมอยู่ดีเหมือนรู้สึกเหมือนตัวเองเก่งปลากลัวขึ้นมาทันทีทันใดเลยอะ
อุ้ยรู้สึกเหมือนมีตัวเองน้องปลากลัว อะจบแค่นี้เหรอ
ไม่นะลาวามันขึ้นมาแล้ว ไม่
ใกล้เกิน
ฮึบรอดแล้ว
แค่นี้เหรอ
ใช่หน่วยสวรรค์ช่วยเราไว้
อุ๊ย <laughs> ทำไมน้องนอน
ไม่รู้
ที่จะเปิดแชทอยู่
แล้วอยู่ใน Spooky Forest ป่าน่ากลัว ที่ไหนก็ไม่รู้
กฎในการอยู่ในป่าลึกลับตอนเที่ยงคืน
ฉันน่ากลัว เอ้ย ฉันกลัวสิ ไม่ใช่ฉันน่า
ป่าลึกลับแสนน่ากลัวที่ใคร
เฮ้ย
เข้าไปจะไม่มีวันได้ออกมา
เฮ้ย เดี๋ยวเห็นข้างหน้าไม่มีจุดแดงๆ
เห็นสิ โอเคเราอย่าอยู่ใกล้เลยดีกว่า
ไม่ สัญชาตญาณบอกให้ตามไป รู้ว่าจะต้องใช้ทางลัดก็ตาม อุ๊ย ฝนตกรีบวิ่งรีบวิ่ง เลื่อนรถเลื่อนรถ
ปึ้งปึ้งกิน
นี่ไง นี่ไง เจอ shelter แล้ว เจอ shelter แล้ว เจอจุดหลบภัย stop จะมานั่งทำไม รอดแล้วแฮะ
มายำน้ำน้ำน้องหมดแล้ว น้องมีเลือดแปลก
มานอนรอเลย
ๆโอ้ฝนหยุดแล้ว
อุ้ยฝนอยู่แล้ว let's go อยู่นิ่งๆมันไม่ปลอดภัยที่นี่ แล้วนายรู้ไหมเนี่ย
น้องนำนะเนี่ย
ทำไมถึงมีแคมป์อยู่ที่นี่ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่รอบๆ เฮ้ย เดี๋ยวมีกับดักหมีด้วย
อือฮะ แต่เราเดินบนทางเท้า ไม่ชินกับการอยู่อุ้ย
ทางนี้แหละ ดูนั่น มันมี โอ้ย ต้องเดินย้อนกลับไปใช่ไหมเนี่ย
เราต้องไปเอาอะไรอะ
ขวาน
กลับไปกลับไปกลับไป
นั่นเป็นไอเดียที่ดีเลย
ทางนี้
ไหนอะ
หาไม้ห้าอัน
เขาให้เราตัดต้นไม้
ไม่มีขวานนี่
ต้องไปเอาขวานไง แต่ขวานเราอยู่ไหน
นี่ไง เจอโต๊ะนี่ไงขวาน
นี่ไง ได้ขวานแล้ว
ต้นไม้
เขาให้ตัดต้นไม้แล้วไปที่ เอาไปที่แคมป์ เนี่ย ได้ไม้แล้ว
ใช้คบเพลิงอ่ะ ใส่คบเพลิง
ใช่ โอเค อีกแค่อันเดียว เดี๋ยวรอเพื่อน โอเค very good
อ่ะ กินแล้ว
เฮ้ย มีเงินอยู่ในเต็นท์เขียว ฮ่าฮ่า
เต็นท์เขียวนี่มันเต็นท์แห่งความโลภ ไอ้เต็นท์ฟ้า
เขาบอกให้ โอ้ นั่งใกล้ๆแคมป์ไฟเพื่อหิว อุ้ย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  very good very good
เวลือ
หิวสิเพื่อน จะหิวไหม เออ นั่ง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  จะได้หิว
แต่น้องไปแล้ว
อุ้ย
โอ้ยจะไปนั่งทำไม ที่นี่โดยด่วน
โอเค โอเค ถึงภาคไปก็ไม่ได้ตัดลงหรอก
เก่ง
เพราะนี่มันเล่นรอบสอง
ไปมาเราเหลือกันอยู่สองคน
ไม่เอาแล้วกันนะแบบนั้น ไม่มีใครไหม
อ่ะไม่
นี่ไงไม่น่าพูดเป็นลาง
กดกระโดดอ่ะ ไม่เล่นแล้ว
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ไปแล้ว bye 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 bye.